เรียนท่านประธาน ท่านผู้วิพากษ์ และท่านผู้มีเกียรติ ดิฉันนางสาวกนิกาใจอ่อน งานหอผู้ป่วยจิตเวชโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ ขอนำเสนอผลงานวิจัยเรื่อง การบริหารยาโดยเพิ่มขั้นตอนการระบุตัวผู้ป่วย การตรวจสอบซ้ำยาฉีด และใบบันทึกการให้ยาในหอผู้ป่วยจิตเวชโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ โดยมีผู้ร่วมวิจัยดังนี้ ความคลาดเคลื่อนทางยาเป็นอุบัติการณ์ที่มีสาเหตุมาจากความผิดพลาดในการให้ในการในการบริหารยา เป็นอุบัติการณ์ที่มีผลโดยตรงต่อตัวผู้ป่วย ก่อให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์ เช่น แพ้ยา เพิ่มระยะเวลาในการรักษา เพิ่มค่าใช้จ่าย หรืออาจมีอันตรายถึงแก่ชีวิต จากการเก็บข้อมูลความคลาดเคลื่อนทางยาของหอผู้ป่วยจิตเวชโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พบความคลาดเคลื่อนทางยา ห้าสิบสี่ ครั้ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบความคลาดเคลื่อนทางยา ยี่สิบสี่ ครั้ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบความคลาดเคลื่อนทางยา สิบหก ครั้ง ถึงแม้ว่าจะมีแนวโน้มลดลง แต่ยังเป็นความคลาดเคลื่อนทางยาที่สูงกว่าเกณฑ์ที่พึงประสงค์ของหน่วยงาน จึงได้มีการพัฒนารูปแบบการบริหารยารูปแบบใหม่ เพื่อลดความคลาดเคลื่อนทางยา และทำให้เกิดความปลอดภัยด้านการบริหารยา และสอดคล้องกับเป้าหมายของหน่วยงาน ที่ต้องการลดอุบัติการณ์ที่เกิดจากความคลาดเคลื่อนทางยาให้น้อยที่สุด ดังนั้นการศึกษาครั้งนี้จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อเปรียบเทียบความคลาดเคลื่อนทางยา ระหว่างช่วงเวลาที่ใช้การบริหารยารูปแบบใหม่ กับช่วงเวลาที่ใช้การบริหารยารูปแบบปกติ เป็นการศึกษาแบบ Interrupted Time Design ศึกษาที่หอผู้ป่วยจิตเวชโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ ขั้นตอนการศึกษามีดังนี้ ทำการศึกษาผู้ป่วยจิตเวชทุกรายที่เข้ารับการรักษาตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นผู้ป่วยที่มีระดับความรู้สึกตัวดี การรับรู้ดี สามารถบอกชื่อตนเองได้ โดยแบ่งออกเป็นสองช่วงเวลาคือ ช่วงเวลาที่หนึ่ง ตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีจำนวนใบสั่งยา สี่พันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ใบสั่งยา จากจำนวนผู้ป่วย สองร้อยสี่สิบหก ราย ใช้รูปแบบการบริหารยาแบบปกติ ช่วงที่สอง ตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบแปด มีจำนวนใบสั่งยา สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ใบสั่งยา จากผู้ป่วยจำนวน สองร้อยยี่สิบเจ็ด ราย ใช้รูปแบบการบริหารยาแบบใหม่ โดยเพิ่มขั้นตอนที่แตกต่างจากเดิมคือ มีการระบุตัวผู้ป่วยด้วยรูปภาพ ชื่อ นามสกุล เอ เอ็น เลขเตียง มีการตรวจสอบซ้ำยาฉีดทุกครั้ง แล้วเซ็นชื่อกำกับ มีการตรวจสอบคำสั่งแพทย์กับใบบันทึกการให้ยาทุกเวร หลังจากนั้นบันทึกความคลาดเคลื่อนทางยาทุกวัน แล้วนำผลมาเปรียบเทียบกัน ขั้นตอนการบริหารยาแบบใหม่ประกอบด้วย การระบุตัวผู้ป่วยด้วยรูปภาพ ชื่อ นามสกุล เอ เอ็น เลขเตียง ดังนี้ ติดรูปที่ช่องยาผู้ป่วยแต่ละคน พยาบาลแจกยาผู้ป่วยตามช่องยา ผู้ป่วยถือแก้วน้ำและเดินมารับยาเอง โดยไม่มีการเรียงลำดับเตียง บางครั้งบอกชื่อไม่ถูก เข้ามาพร้อมกันหลายคน รูปภาพที่ติดช่องยาจึงช่วยให้การระบุตัวถูกต้องมากขึ้น ติดรูปที่ชาร์ต ติดรูปที่คาเด็ก ติดรูปที่เตียงผู้ป่วย การบริหารยาแบบใหม่ เมื่อมียาฉีดจะมีผู้ตรวจสอบซ้ำ และเซ็นชื่อกำกับในใบบันทึกการให้ยาทุกครั้ง ซึ่งแบบปกติไม่มี การบริหารยารูปแบบปกติ จะตรวจสอบคำสั่งแพทย์กับใบบันทึกการให้ยา และเซ็นชื่อเฉพาะเวรบ่าย ส่วนการบริหารยาแบบใหม่ จะตรวจสอบและเซ็นชื่อทุกเวร วิเคราะห์ข้อมูลเปรียบเปรียบเทียบ Incident Rate ด้วย Chi-Square Forest การศึกษานี้ได้ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการตรวจสอบจริยธรรมการวิจัยในผู้ป่วยของโรงพยาบาลอุตรดิตถ์แล้ว ได้ผลการศึกษาดังนี้ คือ ทั้งสองกลุ่มมีจำนวนผู้ป่วย ประเภทผู้ป่วย จำนวนใบสั่งยา และลายมือแพทย์ใกล้เคียงกัน ทั้งสองกลุ่มพบระดับความรุนแรงของความคลาดเคลื่อนทางยาอยู่ในระดับ หนึ่ง และ สอง จาก เก้า ระดับความรุนแรงของความคลาดเคลื่อนทางยา เป็นระดับที่มีความคลาดเคลื่อนทางยาที่เกิดขึ้นแต่ยังไม่ถึงตัวผู้ป่วย และไม่พบระดับความรุนแรงของความคลาดเคลื่อนทางยาที่มากกว่าระดับ สอง การบริหารยารูปแบบใหม่ ไม่พบความคลาดเคลื่อนทางยาระดับ หนึ่ง อัตราความคลาดเคลื่อนทางยาระดับ สอง ลดลงจาก หกจุดแปด เป็น สามจุดสอง และเมื่อรวมความคลาดเคลื่อนทางยาทุกระดับ ลดลงจาก สามจุดแปด เป็น สามจุดสาม เมื่อแยกตามลักษณะการให้ยาผิด การบริหารยารูปแบบใหม่ ลดอัตราความคลาดเคลื่อนทางยา ในด้านยาที่แพทย์ไม่ได้สั่งหรือออฟแล้ว จาก สองจุดหนึ่ง เป็น หนึ่งจุดสาม ผิดวิถีทางจาก ศูนย์จุดสอง เป็น ศูนย์ และเห็นได้ชัดเจนในด้านผิดขนาด ลดลงจาก หนึ่งจุดสี่ เป็น ศูนย์ ผิดเวลาจาก ศูนย์จุดห้า เป็น ศูนย์ และให้ยามากกว่าจำนวนครั้งที่สั่งจาก ศูนย์จุดเก้า เป็น ศูนย์จุดสาม ส่วนลักษณะการให้ยาผิดคน ผิดเทคนิค ผิดรูปแบบ และยาเสื่อมหมดอายุ ไม่พบในการบริหารยาทั้งสองแบบ ยกเว้นการให้ยาผิดชนิด ที่การบริหารยารูปแบบใหม่ พบมากกว่าการบริหารยาแบบปกติเล็กน้อย สาเหตุเกิดจากลายมือแพทย์อ่านยาก และการเขียนคำสั่งยาที่ไม่สมบูรณ์ และส่วนใหญ่เป็น Non-High Alert Drug ทั้งสองกลุ่ม จากผลการศึกษาพบว่า เมื่อมีเมื่อมีการนำขั้นตอนการระบุตัวผู้ป่วยมาใช้ ทำให้ผู้ป่วยได้รับการบริหารยาถูกต้อง ถูกบุคคล การตรวจสอบใบบันทึกการให้ยาทุกเวร ทำให้สามารถค้นพบความคลาดเคลื่อนทางยาได้เร็วขึ้น และได้รับการแก้ไขก่อนถึงตัวผู้ป่วย จึงควรนำการบริหารยารูปแบบใหม่ โดยเพิ่มขั้นตอนการระบุตัวผู้ป่วย การตรวจสอบซ้ำยาฉีด และใบบันทึกการให้ยา ไปใช้ในหอผู้ป่วยจิตเวช เพื่อช่วยลดความคลาดเคลื่อนทางยา สุดท้ายผู้ศึกษาขอขอบคุณผู้มีรายนามดังต่อไปนี้ และขอจบการนำเสนอผลการวิจัยไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
งานวิจัยนี้ก็ เป็นเป็นส่วนหนึ่งนะคะของการเฝ้าระวัง การ เหตุการณ์ไม่ไม่พึงประสงค์จากการใช้ยานะคะแล้วไม่ทราบว่า ตามมาตรฐานความคลาดเคลื่อนที่เขาได้กำหนดไว้ไหมคะว่าไม่ควรเกินเท่าไหร่
ไม่ได้กำหนดค่ะ แต่ว่าต้องการให้มันลดน้อยที่สุดเนี่ยค่ะ
ค่ะขอเรียนเชิญผู้วิพากษ์ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เรื่องของความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งเป็นเรื่องสำคัญของพยาบาลเราอยู่แล้ว คืออย่างนี้ค่ะถ้าถ้า ให้ให้ขึ้นสไลด์แรกชื่อเรื่องนะคะ คือถ้าเราดูเฉพาะชื่อเรื่องการบริหารยาโดยเพิ่มขั้นตอนการระบุตัวผู้ป่วยการตรวจสอบซ้ำยาฉีดและใบบันทึกการให้ยา จะเกิดคำถามทันทีถ้าเห็นเฉพาะชื่อนะคะ
ค่ะ
ว่า มันมีอะไรใหม่หรอ
อ๋อ มันมี
แต่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเย็นค่ะคือคือในเรื่องคือที่เข้าใจละคือถ้าต่อไปเนี่ยน้อง บายเนี่ยถึงจะตอบได้แต่อันนี้พอชื่ออย่างเงี้ยทุกคนจะสงสัยค่ะทำวิจัยอะไรอ่ะ
อืม
คือในขั้นตอนอย่างเงี้ยเรื่องของมาตรฐานปกติอ่ะมันต้องมีอยู่แล้วในเรื่องของการระบุตัวการตรวจสอบซ้ำเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วในเรื่องของยาที่กำลังบอกว่า ถ้าชื่อยาถ้าถ้าชื่อเรื่องเนี่ยถ้าจะเปลี่ยนเป็นผลของการบริหารยาแบบใหม่หรืออะไรก็ตามที่ไม่ต้องบอกอย่างเงี้ยเพราะอย่างนี้เนี่ยอย่างที่พี่บอก
อืม
มันจะตอบเป็นเออก็มีอ่ะมันคืออะไรมันใหม่อะไรหรอแต่ ชื่นชมว่าพอน้องได้อธิบาย intervention ในในในต่อในสไลด์ต่อๆมาค่อนข้างชัดค่ะว่าสิ่งที่ น้องเพิ่มมันมีรายละเอียดของมันซึ่งต่างจากสิ่งที่ทำปกติอันนี้นะคะ คือ ลายมือแพทย์ใกล้เคียงกันไหม เอาอะไรวัดอ่ะคือจะบอกว่าคำทุกคำของการวิจัยถ้าน้องเอ่ยมาจะมีมีความหมายทุกคำเขาบอกว่าลายมือแพทย์ใกล้เคียงกันซึ่งซึ่งจะหมายความว่า
อืม
N มันเท่า N ใกล้เคียงกันทั้งสองกลุ่ม
อืม อืม
วัดด้วยอะไรลายมือแพทย์ใกล้เคียงกัน
อืม
ความรู้สึก
ใช่
ไม่ได้
ใช่
งานวิจัยไม่มีเรื่องของความรู้สึกนะต้องมีอะไรวัดที่ชัดเจนนะคะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวไปดูใหม่ ในรูปอะค่ะรูปภาพของคนไข้ติดหลายจุดเลยเพื่อที่จะไม่ให้ผิดตัวนะคะรูปเอามาจากไหน
ค่ะ ค่ะ
พกรูปมาด้วยหกใบเหมือนสมัครงานหรือยังไง
ไม่ค่ะถ่ายเอ่อคนไข้ที่มานอนที่ตึกก็จะต้องเอ่อจะต้องอธิบายให้เขาฟังว่ามานอนที่ตึกก็ต้องขออนุญาตถ่ายรูปภาพเพื่อใช้ในการระบุตัวเงี้ยค่ะ
โอเคเลยอันนี้แหละค่ะเป็นคำตอบที่ถูกหนูต้องบอกด้วยว่ารูปเนี่ยเป็นรูปปัจจุบันเลยเพื่อให้มันระบุตัวได้ชัดเจนนะคะอันนี้นะคะอีกอันหนึ่งที่ที่ที่จะบอกก็คือผลลัพธ์ที่มันออกมาค่ะที่หลายอันที่ที่น้องบอกไม่ว่าจะเป็นผิดตัวผิดขนาดหรืออะไรต่ออะไรที่ไล่ลงมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวไปดูแล้วก็ไปย้อนกลับไปดู intervention ของเรานิดนึงว่าผลลัพธ์ที่มันได้มากับ intervention ที่เราทำไปมันสอดคล้องกันไหมหรือว่าผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยมันลดเองไม่เกี่ยวกับคือ
อืม
intervention ที่น้องใช้ในบางอย่างมันมันไม่เกี่ยวกับ outcome
อืม
เพื่ออะไรเพื่อจะได้เอาไว้พัฒนาต่อในส่วนของการทำงานต่อไปนี้ค่ะ
ค่ะ
การระบุด้วยภาพนี่ รู้สึก ดีจังเลยมันทำให้มันทำให้มันมันเป็นรูปธรรมมากเลยในการที่เราจะป้องกันข้อผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นนะคะน่าสนใจมากเลย ทีนี้แต่ว่าเหมือนที่อาจารย์คุณพรพูดเรื่องลายมือแพทย์ที่ว่าใกล้เคียงกัน
อืม
ทีนี้พอผลวิจัยออกมาเนี่ยเรื่องผิดชนิดในกลุ่ม intervention เราอ่ะผิดชนิดมากกว่ากลุ่ม control ใช่ไหมคะโดยเหตุผลก็คือสาม ลายมืออ่านยากมันก็ดูค่อนข้างขัดแย้งกัน
อืม
หรือหมายความว่าอ่านยากทั้งสอง อ่าได้พอๆกันทั้งสองกลุ่ม มันดูขัดแย้งกันนิดนึงนะคะแล้วก็ที่อยากทราบว่า รูปแบบที่ระบุอ่า ที่เราทำเพิ่มขั้นตอนเนี่ยมันใช้เวลา มากขึ้นไหมเทียบของเดิมใช้เวลาในการบริหารยา มากขึ้นกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหน
ไม่ไม่มากขึ้นจากเดิมด้วยความที่ว่าหอผู้ป่วยจิตเวชมีจำนวนคนไข้ไม่ได้เยอะเหมือนกับพวกของอายุรกรรมศัลยกรรมเนี่ยค่ะส่วนใหญ่เยอะสุดก็ประมาณสามสิบคนเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นก็แล้วก็ยาก็ไม่ได้เยอะเหมือนเม็ดด้วยเพราะฉะนั้นเราสามารถทำได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณผู้วิพากษ์ค่ะ ไม่ทราบว่าคนไข้ มีประมาณกี่คนคะ
ส่วนใหญ่จะไม่เกินสามสิบคนค่ะเฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบเนี่ยแหละค่ะ
มีประมาณ ขอบคุณผู้นำเสนอนะคะ